ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับในปี 2024 เราจะเจอปัญหาหนึ่งนะครับในการที่เราเอารูปภาพของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่ Google Drive แล้วเราก็ต้องการที่จะเอาภาพจาก Google Drive เนี่ยเข้ามาใส่ใน Flex เพื่อให้ Flex มันแสดงภาพออกมา แล้วเราแสดงไม่ได้นะครับวันนี้ผมจะมาเอาเทคนิคหนึ่งมาให้นะครับทำให้ภาพนั้นแสดงบน Flex แบบรวดเร็วด้วยนะครับเป็น ลิงก์ใหม่ที่จะเอามาใช้ร่วมกับ Google Drive แล้วทำเป็นลิงก์ตรงของภาพนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราเอาปัญหาแล้วก็ การใช้ผลลัพธ์เราจะได้เห็นว่ามันใช้ได้จริงและเร็วมากด้วยป่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับก็คือตัว Flex Message ที่เรากำลังจะทำการดีไซน์และเราก็จะเปลี่ยนรูปใช้รูปของเรานะครับในที่นี้นะครับก็คือเราได้ฝากรูปไว้ที่ Google Drive เรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมฝากเอาไว้นะครับสมมุติว่าผมจะหยิบ ภาพมาภาพหนึ่งนะครับสมมติว่าภาพนี้เลยผมก็ทำการ แชร์ภาพนี้นะครับโดยการคัดลอกลิงก์ ตรงที่เราจะทำลิงก์ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้รูปนี้เป็นสาธารณะหรือเราทำโฟลเดอร์เอาไว้นะครับให้เป็นสาธารณะในการที่จะ ดึงภาพออกมาใช้งานตอนนี้เรา Copy มาแล้วนะครับปกติเราจะได้ลิงก์แบบนี้มา เดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปดูนะครับปุ๊บเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่รูป แล้วเสร็จแล้วก็จะวางลิงก์ลงไปปกติเราจะเจอนะครับลิงก์ที่มันมีติดตัวพารามิเตอร์อันนึงมานะด้านหลัง เราก็จะลบทิ้งนะถ้าในของเดิมนะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับที่เขียนว่าไฟล์ /d เนี่ย เราก็ เปลี่ยนเดิมนะครับเอาเดิมก่อนนะก็คือเราก็จะบอกว่าเราจะลบตัว slash ออกไปใส่เท่ากับนะ แล้วก็ลบไปจนถึงไฟล์ที่เขียนว่า uc อะไรเอ่ย id เท่ากับนะครับนี่ก็คือหลักการและด้านหลังเนี่ย คือตัว id ของภาพภาพนั้นนะครับนี่ก็คือที่เราเปลี่ยนเพื่อทำเป็นลิงก์ตรง ในของเก่า เห็นไหมครับตอนนี้ภาพไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ในของใหม่ตอนนี้นะครับที่เราจะทำให้ภาพนั้นขึ้นและเร็วกว่าเดิมนะครับ เราจะใช้ลิงก์นี้ครับ ปึ๊บ ตรงนี้เลยผมจะเอาลิงก์นี้นะครับทิ้งไว้ที่ใต้ description เอาไว้ให้เราไปแทนที่เลยเดิมเราเคยอาจจะทำ UC อะไรเอ่ย ID ไว้แล้วก็เท่ากับใช่ไหมครับ ให้เราลบตั้งแต่เท่ากับเนี่ยไปข้างหน้าเลย เคลียร์ทิ้งเลยเหลือแค่ ID ของเราไว้แล้วเอาลิงก์ที่ผมวางไว้ด้านล่างนี้ให้นะครับเอาไปวางแทนที่ลงไปเลย สังเกตนะครับ path จะถูกการเปลี่ยนนะครับก็คือ ใช้เป็น ที่เป็น Google user content com นะครับ slash d แล้วก็ slash หลังตรงนี้แหละ คือ ID ของภาพแต่ละภาพที่เราต้องการเอามาใช้ เราดูนะครับ ผมก็จะกดไปปึ้งสังเกตเห็นไหมภาพขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ส่งเข้าไปที่ห้องแชทดูนะครับ กดส่งเข้าไป test ในการส่งปึ้ง ถ้าผมกลับเข้าไปดูที่ตัวแชทนะครับ ผมจะเห็น งานของผมขึ้นมานี่ครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาบน PC ด้วย สามารถใช้ได้ทั้ง PC นะครับ แล้วก็บนมือถือก็สามารถแสดงได้เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนะครับ ตัวนี้เลย slash d แล้วเสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนภาพนะครับ ผมก็จะกลับไปสมมติว่าผมเอาภาพนี้ มาเล่น ผมก็ทำการคัดลอกลิงก์มาปุ๊บ เสร็จแล้วผมก็จะมาเปลี่ยนด้านหลังนะครับนี่ ID นี้ ผมเอาวางไปก่อนปุ๊บผมรู้แล้วว่าข้างหลังตัวนี้คือที่เราไม่ได้ใช้แน่ๆตัดทิ้งไป แล้วเราก็เลื่อนมาข้างหน้านิดนึงที่เขียนว่า slash d เนี่ยนะครับ ผมก็ค่อยๆลบของเดิมนะครับลิงก์เดิมออกไป ลบ https ไปปุ๊บ เราก็จะจบที่ตรงนี้ พอจบที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็กดเลยโป๊ะเข้าไปครับ เราก็จะได้ภาพ นี้ขึ้นมา นี่คือทำให้ Google Drive นะครับ กลายเป็นลิงก์ตรงของภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพนั้นแสดงผลออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ และเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้เอาไว้ใช้นะครับ เราสามารถที่จะเอาลิงก์ตรงตรงนี้เลย ไปทำ image map ได้ด้วยนะครับ แต่พอเราทำ image map เนี่ยเราก็อย่าลืมนะครับว่าเราอาจจะต้องใส่ ตัวเครื่องหมายพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ ก็คือใส่อะไรเอ่ย แล้วก็ตามด้วยค่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่า key ค่า value อะไรก็ใส่เข้าไปได้เลย แต่อย่าซ้ำกันในภาพเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะ ทำแบบ Dynamic เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นแบบนี้ได้เลยครับ ใส่ค่าเข้าไปข้างหลัง ตัว image map ก็จะทำงานได้ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในของปี 2024 เป็นไงบ้างครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะ เดิมนะครับ งานเดิมของเราที่เคยเก็บไว้ที่ Google Drive แล้วทำ UC อะไรเอ่ย ID เท่ากับเนี่ยตัดทิ้งไปแล้วเราเอาของใหม่นะครับ เข้าไปแทนที่ซะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ มันจะทำงานไวขึ้นแล้วก็รองรับได้ทั้ง PC และมือถือ ดังนั้นนะครับงานของเราก็จะ smooth มากขึ้น มีแหล่งเก็บไฟล์ได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปฝากเว็บฝากภาพไว้ที่อื่นแล้วนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของของเราเองเลย ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทคนิคหน้า วันนี้มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ